สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำการแก้ไขปัญหาของรถคันนี้นะครับที่รับงานมาจากพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะปัญหาของรถคันนี้ก็คือเมื่อเครื่องยนต์ร้อนนะย้ำนะเมื่อเครื่องยนต์ร้อนเวลากระแทกคันเร่งแล้วณช่วงต้นคันเร่งนั้นนะจะมีอาการวูบสะดุดอ่าบางครั้งก็ดับบางครั้งก็เร่งไม่ขึ้นเฉพาะช่วงจังหวะที่เรากระชากคันเร่งนะอ่าทีนี้นะรถคันนี้สตาร์ทติดง่ายติดเป็นปกติเดินเบาได้เป็นปกติแต่ช่วงจังหวะที่เรากระชากคันเร่งนั้นจะมีอาการวูบนะเมื่อผมรับรถมาถึงร้านนะเมื่อผมรับรถมาถึงร้านนะยังไม่ได้สตาร์ทยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะอ่าเมื่อรับรถมาถึงร้านพี่น้อง เอฟ ซี มาดูกันนะว่าค่า pressure ที่ผมวัดได้ณตอนนี้ณเวลานี้ช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับ ช่วงเวลาบ่ายโมงอุณหภูมินะครับอ่าที่ร้านก็จะอยู่ประมาณสี่สิบองศานี่แหละนะอ่าให้ค่าบวกลบของมัลติมิเตอร์วัดด้วยนะอ่าอุณหภูมิอยู่ประมาณสี่สิบองศานะค่า pressure โดยที่รถคันนี้เครื่องเย็นเป็นปกตินะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบหกพี่น้อง เอฟ ซี คิดอย่างไรนะหลายๆท่านร้องโอ้เลยหลายๆท่านขำอักเลยขำกากเลยนะเพราะว่าค่า pressure นะครับมันฟ้องอาการนะค่า pressure มันฟ้องอาการรถนะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะอันนี้นะหลังจากที่เราวัดค่า พรัชเชอร์คอยล์ไปแล้วนะครับอ่าผมก็จะทำการเอารถออกไปทำการขับ test นะครับพี่น้องนะผมเอารถออกไปทำการขับ test นะ
ไปกลับนะครับระยะทางก็ประมาณสามกิโลนะครับไปกับระยะทางก็จะ
ทีนี้เมื่อผมเอารถออกไปทำการขับ test นะครับพี่น้องนะประมาณสามกิโลเมตรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเมื่อผมไปกลับแล้วนะผมก็จะมาทำการนะครับ วัดค่าพรัชเชอร์คอยล์อีกหนึ่งรอบนะครับแต่ที่แน่ๆนะช่วงเวลาที่ผมเอารถไปทำการ test นั้นนะครับอ่าเวลาที่เรากระชากคันเร่งที่ความเร็วรอบสูงนั้นนะรถจะมีอาการวูบนะครับอ่าวูบสะดุดนะแต่อาการนี้ผมมองว่ายังไงก็ไม่ใช่อาการของแรงดันปั๊มติ๊กนะอันนี้อ่าผมสันนิษฐานไว้ก่อนนะผมว่าไม่ใช่แรงอ่าไม่ใช่ปัญหาของปั๊มติ๊กแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะผมคิดว่า อ่ามันเกิดมาจากเรื่องของค่า pressure ที่มันสูงเกินนะครับเพราะว่าค่า pressure ที่สูงเกินนะมันจะจ่ายไฟตลอดเวลาจ่ายไฟน็อกรอบนะ ชิงจุดระเบิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละหลังจากที่เราไปทำการ test กลับมานะครับเห็นไหมค่า pressure มันสูงเกินโควต้านะเพราะว่าในทุกๆคลิปที่ผมได้ทำลงไปนะผมก็บอกว่าค่า pressure มันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบแต่นะครับไอ้สามร้อยเก้าสิบนั้นผมพุ่งเป้าไปที่รถยามาฮ่านะแต่ของ Honda ค่ามันจะต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้ค่าที่วัดได้เมื่อกี้นะครับอยู่ที่สามร้ อยสี่สิบ นะอ่าช่วงจอดใหม่ๆเลยมันจะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับอ่ามันอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จอดใหม่ๆเลยอันนี้ก็คือผมจอดรถพักมาแป๊บหนึ่งแล้วนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราได้ค่าของพรัชเชอร์คอยล์ตอนพรัชเชอร์คอยล์เย็นนะได้ค่าเย็นได้ค่าร้อนมาแล้วทีนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการวัดเทียบค่าพรัชเชอร์คอยล์ของใหม่นะอ่าอันนี้เป็นค่าอันนี้เป็นพรัชเชอร์คอยล์ของใหม่นะครับของใหม่อ่าเวลาเราไปซื้อเขาจะถามว่าสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าอ่าผมก็บอกสตาร์ทเท้าเข้าไปนะเรามาดูกันนะครับค่าพรัชเชอร์คอยล์นะครับตัวนี้นะครับของเทียมเกรดท้องตลาดนะครับเกรด A นี่แหละนะอ่าที่อุณหภูมินะประมาณสามสิบเอ็ดองศานะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เป็นวันใหม่แล้วนะเป็นวันใหม่นะวันต่อมานะครับเพราะว่าตอนวัดผมไม่มีอ่าไม่มี pressure มาเทียบนะผมก็เลยอ่าไปซื้อ pressure มาอันนี้มันก็จะเป็นวันใหม่ละนะครับเมื่อผมได้ pressure มานะครับอ่าตอนเช้าอุณหภูมิประมาณสามสิบองศานี่แหละนะผมก็จะมาทำการวัดค่า pressure ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะ ค่า pressure ของใหม่นะนี่สองร้อยกว่านะครับสองร้อยสิบนี่แหละนะครับประมาณนี้นะเห็นไหมค่า pressure นะครับ ค่า pressure ตัวใหม่กับค่า pressure ตัวเก่านะครับค่ามันต่างกันมาก นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ค่ามันต่างกันมากเลยนะ ดังนั้นนะครับการสันนิษฐานของเรานะครับเราสันนิษฐานได้ว่า อ่า พรัชเชอร์คอยล์ตัวที่ติดอยู่กับตัวรถนะครับค่ามัน over ค่ามันสูงเกินนะอ่ามันทำให้มันจ่ายกระแสไฟตลอดเวลานะครับจ่ายกระแสไฟไปหัวเทียนตลอดเวลามันก็เลยทำให้คล้ายๆกับว่าอาจจะจ่ายเร็วไปนะครับมันอาจจะมีอาการนอกรอบนะครับดังนั้นเราก็มาเริ่มทำการปล่อยน้ำมันเครื่องออกแล้วก็จะเปิดห้องจานไฟนะแต่สิ่งที่เราได้เจอเมื่อเรานะครับทำการปล่อยน้ำมันเครื่องออกมาก็คือเศษกาวกับเศษอ่าน่าจะเศษยางกลิ้งยางกดโซ่หรือเปล่านะครับนี่นะครับก็เป็นอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะเศษขาวๆน่าจะกาวบอลเศษดำๆมียางกลิ้งยางกดหรือเปล่าหรือว่าเป็นกาวดำที่ทามานะแต่ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ นะครับ ผมก็ทำเครื่องมานานทำเครื่องมาเยอะนะปล่อยออกผมก็ไม่เคยเห็นเศษกาวที่อยู่ในห้องเครื่องแบบนี้แต่ที่แน่ๆที่เห็นตอนเนี้ยนะกาวขาวมีนะครับกาวดำมีนะอ่ามันเป็นเศษของกาวหรือเปล่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่แหละเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้เครื่องยนต์พังได้เพราะว่าเศษกาวมันจะไปกรองอ่ามันจะไปอุดตันไส้กรองน้ำมันเครื่องกรองหยาบเดี๋ยวดูดน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะอ่าให้ระวังด้วยก็แล้วกันเรื่องของการใช้กาวนะทีนี้เมื่อเราทำการเปิดห้องจานไฟออกมาสิ่งที่เราได้เห็นสิ่งที่เราได้เจอนั่นก็คือนะเรื่องของ เศษขี้เหล็กเศษเหล็กนะฝุ่นตะกอนเหล็กเนี่ยเต็มเลยนะครับฝุ่นตะกอนเหล็กนะครับอยู่ภายในชุดล้อแม่เหล็กจานไฟแล้วก็อยู่ในอ่า พรัชเชอร์คอยล์มันมาเกาะตาม พรัชเชอร์คอยล์เนี่ยนะครับอ่าเศษเหล็กพวกนี้ทำให้ค่า พรัชเชอร์คอยล์เพี้ยนได้นะครับทำให้ค่า พรัชเชอร์คอยล์เพี้ยนได้เนี่ยบริเวณที่มือผมชี้นะครับมันก็จะมีเศษเหล็กเต็มไปหมดเลยนะอ่าทีนี้นะครับเศษเหล็กพวกนี้มันยังสร้างความเสียหายให้กับชุดขดลวดอ่าคอยชาร์จได้ด้วยนะอ่าเห็นไหมเนี่ยมีแต่เศษเหล็กเต็มเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมีแต่เศษเหล็กนะอ่าทีนี้นะครับ เราก็มาดูในห้องจานไฟเศษเหล็กมาจากไหนอ่าพี่น้องสังเกตดูตรงนี้ตรงที่มือผมชี้เด้อ อ่าตรงนี้นะครับโดยปกติของรถ Honda นะครับก็จะเป็นอ่ายางนะจะเป็นยางนะยางกดโซ่นะที่เขาเรียกยางกดโซ่ทีนี้เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะอ่าจริงๆแล้วมันเป็นเหล็กก็จริงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นเหล็กก็จริงนะอ่าแต่นะครับมันไม่น่าจะรูดได้แบบนี้อันนี้มันรูดแบบผิดปกติเลยอ่ะ นะเหมือนปั๊มน้ำมันเครื่องมันฝืดๆผิดปกตินะในกรณีแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าผมว่ามันผิดปกติแล้วล่ะนะอ่าที่มันผิดปกติมันจะผิดปกติเพราะอะไรนะยัดลูกโตมาแล้วหลบอ่าหลบแกนขับปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ได้หรือเปล่ามันเบียดกันหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าเราก็ต้องหาปัญหาให้เจอเพราะว่าปกตินะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องมันจะไม่รูดแบบนี้มันจะกลมแล้วก็เฟืองหายไปเลยนะอันนี้เฟืองมันรูดมันล้มนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันมีความผิดปกตินะเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็มาจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวในคลิปหน้าไปหาเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนแล้วก็ทำการบัดกรีพรัชเชอร์คอยล์ตัวใหม่แล้วไปทำการ test กันว่าจะหายไม่หายครับพบกันคลิปหน้าครับ